ส่งเสริมต่อยอดให้ผู้ว่าต่ออายุราชการก็ได้ ผู้ว่าต่ออายุราชการได้เลยเพราะว่ามีเหตุการณ์ต่อเนื่องต้องดูแลนะเหตุชายแดนจำเป็นต้องต่ออายุราชการอีก1 ปี ชิวเพราะอะไรผู้ว่าสำคัญมากผู้ว่าสำคัญครับผู้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญดังนั้นต้องให้การงานมันต่อเนื่องสำคัญครับนะเอาท่านคะแล้วอย่างนี้ไม่เสียระบบเหรอคะอันนี้ไม่เสียระบบแล้วนะเห็นแก่ประเทศชาติ ท่านคะแม่ทัพภาค2ก็จะเกษียณเวลาพอๆกันนะต่อไหมคะอันนั้นต่อไม่ได้ ทำไมอะคะทำไมไม่ต่อแล้วก็เป็นราชการเหมือนกันอันนั้นต่อไม่ได้เลยต่อยากมากอันนั้นไม่ได้ ด้วยเหตุผลอะไรอะคะท่านถึงไม่ต่อให้อะ คนนั้นคุยยากอะ คุยยากยังไงอะคะคุยยากบอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำตามไง เรื่องอะไรมั่งคะที่บอกเขาว่าบอกให้เปิดด่านก็ไม่เปิด เรื่องอะไรอีกคะบอกว่าให้ทหารถอยก็ไม่ถอย เรื่องอะไรอีกอะคะบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงก็ยิง เรื่องอะไรอีกคะบอกให้ยกช่องบกอนุนนี่นั่นให้เขาไปก็ไม่ยกให้อีก เนี่ยนักข่าวก็ต้องเข้าใจเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำงานด้วยกันได้ยังไงเรา เอาแล้วต่างยังไงกับแถวแถวผู้ว่าล่ะคะผู้ว่าเขาทำตามหมดเลยไงสั่งให้ทำอะไรก็ทำง่ายเนี่ย ยังไงมั่งอะคะก็บอกว่าตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาก็พูดได้เห็นไหม ก็บอกไม่ต้องคิดเยอะก็ไปพูดเลยตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นป่าไม้นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครพูดพูดไปพูดพูดไป เขาก็พูดได้ออโต้เลยเห็นไหมเล่าโว้ อย่างเงี้ยทำงานด้วยกันง่ายเลยชอบ แล้วเรายังไม่ทำภาคสองอันนั้นไม่ได้สักอันเลยคุยยากอะ แล้วทำไมคุยยากอะคะก็เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามนายน้อยบอกว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม เราก็เลยบอกฝ่ายตรงข้ามให้หมดอายุไปละเกษียณก็ไปไปไปหมดจบไป ส่งเสริมต่อยอดให้ผู้ว่าต่ออายุราชการก็ได้ ผู้ว่าต่ออายุราชการได้เลยเพราะว่ามีเหตุการณ์ต่อเนื่องต้องดูแลนะเหตุชายแดนจำเป็นต้องต่ออายุราชการอีก1 ปี ชิวเพราะอะไรผู้ว่าสำคัญมากผู้ว่าสำคัญครับผู้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญดังนั้นต้องให้การงานมันต่อเนื่องสำคัญครับนะเอาท่านคะแล้วอย่างนี้ไม่เสียระบบเหรอคะอันนี้ไม่เสียระบบแล้วนะเห็นแก่ประเทศชาติ ท่านคะแม่ทัพภาค2ก็จะเกษียณเวลาพอๆกันนะต่อไหมคะ
อันนั้นต่อไม่ได้
ทำไมอะคะทำไมไม่ต่อแล้วก็เป็นราชการเหมือนกัน
อันนั้นต่อไม่ได้เลยต่อยากมากอันนั้นไม่ได้
ด้วยเหตุผลอะไรอะคะท่านถึงไม่ต่อให้อะ
คนนั้นคุยยากอะ
คุยยากยังไงอะคะ
คุยยากบอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำตามไง
เรื่องอะไรมั่งคะที่บอกเขาว่า
บอกให้เปิดด่านก็ไม่เปิด
เรื่องอะไรอีกคะ
บอกว่าให้ทหารถอยก็ไม่ถอย
เรื่องอะไรอีกอะคะ
บอกว่าอย่ายิงอย่ายิงก็ยิง
เรื่องอะไรอีกคะ
บอกให้ยกช่องบกอนุนนี่นั่นให้เขาไปก็ไม่ยกให้อีก เนี่ยนักข่าวก็ต้องเข้าใจเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำงานด้วยกันได้ยังไงเรา
เอาแล้วต่างยังไงกับแถวแถวผู้ว่าล่ะคะ
ผู้ว่าเขาทำตามหมดเลยไงสั่งให้ทำอะไรก็ทำทำง่ายเนี่ย
ยังไงมั่งอะคะ
ก็บอกว่าตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาก็พูดได้เห็นไหม ก็บอกไม่ต้องคิดเยอะก็ไปพูดเลยตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นป่าไม้นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครพูดพูดไปพูดพูดไป เขาก็พูดได้ออโต้เลยเห็นไหมเล่าโว้ อย่างเงี้ยทำงานด้วยกันง่ายเลยชอบ
แล้วเรายังไม่ทำภาคสอง
อันนั้นไม่ได้สักอันเลยคุยยาก
แล้วทำไมคุยยากอะคะ
ก็เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามนายน้อยบอกว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม เราก็เลยแบบฝ่ายตรงข้ามให้หมดอายุไปละเกษียณก็ไปไปไปหมดจบจบไป
ส่งเสริมต่อยอดให้ผู้ว่าต่ออายุราชการก็ได้ ผู้ว่าต่ออายุราชการได้เลยเพราะว่ามีเหตุการณ์ต่อเนื่องต้องดูแลนะเหตุชายแดนจำเป็นต้องต่ออายุราชการอีก1 ปี ชิลเพราะอะไรผู้ว่าสำคัญมาก
ผู้ว่าสำคัญครับผู้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญดังนั้นต้องให้การงานมันต่อเนื่องสำคัญครับนะ
เอาท่านคะแล้วอย่างนี้ไม่เสียระบบเหรอคะ
อันนี้ไม่เสียระบบแล้วนะเห็นแก่ประเทศชาติ
ท่านคะแม่ทัพภาคสองก็จะเกษียณเวลาพอๆกันนะต่อไหมคะ
อันนั้นต่อไม่ได้
ทำไมอะคะทำไมไม่ต่อแล้วก็เป็นราชการเหมือนกัน
อันนั้นต่อไม่ได้เลยต่อยากมากอันนั้นไม่ได้
ด้วยเหตุผลอะไรอะคะท่านถึงไม่ต่อให้อะ
คนนั้นคุยยากอะ
คุยยากยังไงอะคะ
คุยยากบอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำตามไง เรื่องอะไรมั่งคะที่บอกเขาว่า
บอกให้เปิดด่านก็ไม่เปิด
เรื่องอะไรอีกคะ
บอกว่าให้ทหารถอยก็ไม่ถอย
เรื่องอะไรอีกอะคะ
บอกว่าอย่ายิงอย่ายิงก็ยิง
เรื่องอะไรอีกคะ
บอกให้ยกช่องบกอนุนนี่นั่นให้เขาไปก็ไม่ยกให้อีก เนี่ยนักข่าวก็ต้องเข้าใจเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำงานด้วยกันได้ยังไงเรา
เอาแล้วต่างยังไงกับแถวแถวผู้ว่าล่ะคะ
ผู้ว่าเขาทำตามหมดเลยไงสั่งให้ทำอะไรก็ทำง่ายเนี่ย
ยังไงมั่งอะคะ
ก็บอกว่าตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาก็พูดได้เห็นไหม ก็บอกไม่ต้องคิดเยอะก็ไปพูดเลยตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นป่าไม้นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครพูดไปพูดไป เขาก็พูดได้ออโต้เลยเห็นไหมเล่าโว้ อย่างเงี้ยทำงานด้วยกันง่ายเลยชอบ
แล้วเรายังไม่ทำภาคสอง
อันนั้นไม่ได้สักอันเลยคุยยาก
แล้วทำไมคุยยากอะคะ
ก็เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามนายน้อยบอกว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม เราก็เลยบอกฝ่ายตรงข้ามให้หมดอายุไปละเกษียณก็ไปไปไปหมดจบไป
ส่งเสริมต่อยอดให้ผู้ว่าต่ออายุราชการก็ได้ ผู้ว่าต่ออายุราชการได้เลยเพราะว่ามีเหตุการณ์ต่อเนื่องต้องดูแลนะเหตุชายแดนจำเป็นต้องต่ออายุราชการอีก1 ปี ชิลเพราะอะไรผู้ว่าสำคัญมาก
ผู้ว่าสำคัญครับผู้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญดังนั้นต้องให้การงานมันต่อเนื่องสำคัญครับนะ
เอาท่านคะแล้วอย่างนี้ไม่เสียระบบเหรอคะ
อันนี้ไม่เสียระบบแล้วนะเห็นแก่ประเทศชาติ
ท่านคะแม่ทัพภาคสองก็จะเกษียณเวลาพอๆกันนะต่อไหมคะ
อันนั้นต่อไม่ได้
ทำไมอะคะทำไมไม่ต่อแล้วก็เป็นราชการเหมือนกัน
อันนั้นต่อไม่ได้เลยต่อยากมากอันนั้นไม่ได้
ด้วยเหตุผลอะไรอะคะท่านถึงไม่ต่อให้อะ
คนนั้นคุยยากอะ
คุยยากยังไงอะคะ